เรื่องนี้นะครับ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนนะครับ ตามที่เขียนอยู่ตรงนี้เลยฮะก็ผมสองคนนะครับ เล่นตอนที่ชื่อว่า สิบสี่ นะครับ ก็เป็นเอ่อตอนที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในความรักช่วงวัยรุ่นนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ สิบสี่ ก็มี puppy love อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นรักครั้งแรก แล้วก็เหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะอ่ามีเรื่องของ Social Network เข้ามา เพราะว่าเป็นปัจจุบันเนี่ยเด็ก สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พบรักกันในอินเทอร์เน็ต หรือว่าบางทีอาจจะแบบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเสียส่วนใหญ่ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในอันเนี้ยครับ
แล้วใกล้เคียงตัวเราไหมคะใกล้เคียงตัวเราไหมคะ
ครับ ผมเหรอครับ ไม่เยอะหรอกครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ จริงๆก็ จริงๆผมก็แค่โมโห ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีรักครั้งแรกหรือยัง
ครับ เอ เอ่อ มีแล้วครับ มีแล้ว
อ๋อ
ใช่
เรื่องนี้ <laughs> เรื่องนี้เล่นเป็นผู้หญิงชื่อมิ้นค่ะ เป็นผู้หญิงแนวธรรมดาที่อยากมีความรักแล้วก็อยากให้ความรักตัวเอง private ค่ะไม่อยากบอกให้คนอื่นรู้มากประมาณนี้ค่ะ
ก็เป็นคู่ที่เด็กที่สุดนั่นแหละครับ ใช่แล้วครับ นั่นแหละครับ ใช่แล้วครับ ก็เป็นเหมือนเป็น อ่า เป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นเด็กอยู่สูง แล้วก็จะมีความแบบว่า อาจจะมีความน่ารักในแบบของเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นประมาณนั้นน่ะครับ แล้วก็มีใน คือผมว่าในส่วนต่างๆ ผมเองก็ยังไม่ได้ดูหนังนะครับ แต่ว่าเท่าที่ได้ฟังเนี่ยก็คงจะแบบแต่ละตอนคงจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ต้องเรียนขนาด
ผมบอกตรงนะครับ ก็ไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้เรียนจนเก่งอะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยที่จะพิมพ์ดีดแบบที่ถูกต้องเลย จริงๆในหนังก็มั่วอยู่ดีครับ
แล้วเอาความรักในชีวิตจริงมา
ครับ
อารมณ์ในชีวิตจริงมาใส่ไว้ในตัวละครตัวนี้ไหมคะ
ครับ จริงๆก็มัน มันค่อนข้างที่จะใช้ได้ยากครับ เพราะว่าแบบเหมือนในตัวละครตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ อ่า เรียกร้องความสนใจในด้านของแบบ ของคน ของคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากให้คนอื่นสนใจด้วย แล้วก็อยากให้แฟนสนใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะเป็นคนเรียกร้องความสนใจนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยชอบเล่น Social Network ใช่
ซึ่งตรงข้ามกับเรา
ก็ผมเองก็เล่น เล่นน้อยกว่าไอ้ตัวเนี้ยครับ ใช่ ก็ลองดูดู ใช่ครับ
แล้วปันปันล่ะคะคิดว่าใกล้เคียงตัวเรา
นี่ นี่เล่นหนัก <chuckles>
ไม่ในหนังเหรอคะ
ในหนังแล้วก็ตัวจริง
ไม่ไม่ไม่ค่อย
ครับ
เพราะว่าในหนังจะเอ่อไม่เล่นพวก social network มากแต่ว่าตัวจริงเล่น
สลับกัน
สลับกัน
ร่วมงานกับพี่ก้าวรู้สึกไงบ้างคะเขามีแบบสอนยังไงไหมหรือเขาแกล้งหรือเขายังไงไหมคะ
ไม่รู้
เอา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 พูดความจริงเลยว่าพี่เขาแกล้งไม่แกล้ง
แกล้งไหม
นิดนึง
มี
เนี่ยนะ
เออแล้วพี่เขาสอนเราไหมครับพอเวลาเข้าฉากแล้วแบบส่งบทให้เราไหม
ก็มีค่ะก็เป็นรุ่นพี่อยู่เขาก็ต้องช่วยบ้างแบบเอออย่าตายนะแบบหนูมองกล้อง
เคยด้วย
ก้าวสอนอะไรไหมคะสอนน้อง
ก็ไม่มีแหละครับเพราะว่าเขาก็เขาก็เล่นแบบไทยแลนด์มาแบบสุดยอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับได้รางวัลเต็ม ว่าก็ดีใจครับได้เล่นกับ นางเอกออสการ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ได้รางวัลมา
มีกุ๊กกิ๊กกัน love scene กัน
ครับ
มีเยอะ
ก็ลองดูครับลองดูผมก็ไม่แน่ใจว่าที่ตัดออกมามันจะแค่ไหนครับ จริงๆมันก็นานแล้วผมจำไม่ได้ ลองดูในหนังเนี่ย
คู่เราค่อนข้างจับตามอง เหมือนแบบมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เฉยๆครับไม่ได้อะไรเพราะว่าก็เป็นอาจจะเป็นกระแสจากหนังอะไรเงี้ย
หนังหนังจบไปนานแล้ว
ไม่ใช่ครับก็หมายถึง หนังเรื่องนี้แหละครับ
ไม่หมายถึงว่าเออถ่ายจบไปยัง
ถ่ายจบไปนานแล้วครับก็ประมาณ ถ่ายจบประมาณเมษาเมษา
แล้วแล้วแล้วยังคุยกันอยู่ไหมคะ
เมษาพฤษภาครับ
แล้วยังคุยกันอยู่ไหม
ก็ก็รู้จักกันครับใช่รู้จักกัน
เห็นเมื่อสองสามเดือนก่อนมีเห็นเดินพารากอนด้วยกัน
ครับผม
แสดงว่าเราก็ติดต่อกันอยู่ตลอด
ใช่ครับก็เจอกันนะครับเพราะว่าพอดีผมเขาก็มาอยู่แล้วประจำใช่แล้วผมก็มากับเพื่อนก็ก็มาเจอกัน
จีบไหม
น้องเขาน่ารักขนาดนี้
ครับโอ้ยน่ารักเขาก็มีคงมีคนจีบเต็มแล้วครับผมไม่กล้า
อ้าวปันปันมีมะ
อ่ะปันมีคนจีบไหม
อย่าย้อนเลย
เอออ่ะ
ครับ
มีคนจีบไหม
เอาไม่ลงลูกบังหน้าตัวเอง
เออ
แล้วพี่เขาจีบไหมคะ
เออ
ไม่เลยแล้วเรารู้ได้ไงคะว่าเขาจีบ
เขาอาจจะมีวิธีจีบเราที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
แล้วถ้าเขามาจีบเราใช่สเปคไหมคะ
น่า
ทำไมก้าวมองหน้ากูทำไม
ครับ
สรุปรักโปรโมทไม่ใช่รักจริง
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ในหนังในหนัง
อืม
ครับ ก็จะฝากอะไร โอเค ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนนะครับยังไงก็ผมกับปันปันก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้นะครับแล้วเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบทั้งตอนของเราตอนสิบสี่นะครับแล้วก็ตอน ตอนของพี่ซันนี่กับพี่คิดแล้วก็พี่สุวัสดิ์กับพี่นิชคุณนะครับก็อยากจะฝากด้วยครับภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยครับขอบคุณมากครับ
เอ
ครับ
ขอบคุณนะคะ